ใบอกให้ไม่แตกยูนิ่งๆเข้าใจไหมนี่เขาไม่ให้สังเทินวะตรงนี้เดียวตีมาแล้วเก้าแสนห้า to mix things up so this is the warmth of life dream vanished <laughs> dreams of a pet. let us dance once more cousin makes it แกไม่มีไม่ขึ้นเลยมกกไ,ไม่มีสเต็กล่ะทำไงได้ไม่ตายอยู่แล้วล่ะเลือก ทำจักให้ก่อนเดี๋ยวงตายนะลูกขอแจกให้ับป้าพี่กับน้องไม่เป็กไแกมาพอเขาตายไปหายไปสองเท่ขึ้นต่อไปกาตายมึละ

Dreams of a let us dance once more That's all you got Time to mix up A thousand thanks benefactor nice, like Build. Build. Some value I suppose if... but, I suppose. It's... but it's... ไม่ตายมยาพี่ชายยังไม่ตายตายแล้วพี่เอที่อะเอออย่นั้นแหละ

ตีไม่พร้อมเลยตุ่ยลปาไปอ่ใช่ไหมไปก็แต่ตี้ ทำคัอะไรทำไมพวกพีไ่ <c oughs> ไม,ม่ใครไฟกันเ้ยมีใคฟอะไรชวันนี้นนไม่มีเออน,นะกอมึงอะไปได้แล้วไอ้ I can't. I'm trying to see I can. Let's wait. There's a good shot. Take a look. This is your genius. Repay. VIP. I always deliver. You chose the wrong enemy Expand เปมีการตอนรับ <c oughs> โอ้โห้เ,เก๋ชิปเปอร์ปัญญาอ่อน Lose some, win some. Huh. Time for a lesson. Me? There's no backing out now, for me or you. <laughs> Eternal step. Dead return. ได้ไปแล้วล่ะไอ้สังหารเลยทำไมกูแซงเธอมาแล้วมึงยังแซงกลับมึงยังแซงกลับกูได้อีกวะเฮ้ยมึงเก่งที่ไรนั้งหนา

เออยังไม่มีพท่าธเลยว่ะไม่มีแพธธแทา่าเดียวไปข้างล่างเออเขาไป

นที่มันเอาอีกแล้วหิวไม่ขึ้นด้วยกูหิวไม่ขึ้นเลยไอ้เหี่อะ

Georgia. Yeah. Georgia. yeah. There's no vacuum now. For me or you. Mm -hmm. Mm -hmm. Never seen the fact. Expand your mm thing. -hmm. Mm -hmm. You chose the wrong. Uh, curious and mm sweat. -hmm. Nothing but a boy. Open sesame. Oh. เอโม่สีนะ่สิบสองันเนี่ยไม่เห็นรักเรื่อ,องเขาทำฉีดแบบสเกดเลยที่กระดอกจกับ <c oughs> ลูกรักของเองตัวนีแ้แต่ผมทำไม่ดีมากผมาขี้หวันจังแล้วก็ใช้ไปตำตัวเทสก็ตามนี้ครับลีดิกก็ตามนี้นะครับใช้เป็นเซ <c oughs> ็ตสี่ดีล้าสุดเหมือนกันครับ แล้วก็ฟูเก้ครับผมเดี๋ยวตามนี้ครับในไล่คนเทอร์ตเทียนอัพเต็มรีลิกก็สองเบกดับเบิลเบกมีตะลอมศูนย์ครับรวนเหมยก็ใช้อันนี้ครับแต่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ในโคนเป็นแดนๆน,น,นแดนนะผมขัดสองผมไม่ค่อยมีของแล้วก็อัพเต็มรีลิกก็สี่เบกครับเบกขาวสี่ ยูรอนสูญเท่าแล้วก็การ์ลัเกอร์การ์ลัเกอร์ก็สเส่ประมาณนี้เท่าไม่มีอะไรเหมือนกันครับใช้เป็นดีมอนเทจแล้วอัพเกือบเต็มนีลก,ก็สองสปีดสองสบายล้างยูรอนสูญนะของเทอมาประมาณนี้อตาคิรามิชิเทเลทเลดแล้วก็ใส่เป็นของเทย์ตาผมแล้วก็อัพเต็มดิลิกก็ตามนี้ครับ ิรอนศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดเพีเจ็ดเจ็ดอาตาคีมคีประมาณนี้ครับผมอนาบาลานไม่เร็จดีไล้โคนเป็น BP ครับแล้วก็เทสอัพตามนี้ครับผมแล้วก็ใส่เป็นเซ็ตตีต่อเนื่องครับอย่างนี้ครับพีรอนศูนย์ครับแล้วก็ ตัว MC ความทรงจำครับผมดัมเอ็ก194นะครับในคนตามนี้ครับยี่ล้อหนกนะครับแล้วก็มีแล้วก็มีหัวช่าครับหลวช่าตามนี้ครับไม่มีอะไรพิเศษมี perfect timing ครับมีเทสประมาณนี้ครับก็ของก็ประกาศผมไม่เคยอัปเกียรดมันเลยนะจริงจริงตั้งแต่ ตั้งแต่ได้ฮันวานี่ผมไม่เคยทำเฮี้ยอะไรกับมันเลย